สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมาดอกจอกตาเขิงพี่น้องมื้อนี้ ดอกจอก ดอกจอกงัวนะครับ ดอกจอกตาเขิงสามตัวมื้อนี้พี่น้องจะได้ซ้ำนี่ เพราะว่ามันมีมันมีตัวละตัวละอัน เอากับแจ่ว แจ่วเพี้ยเบิ่งพี่น้องอ้วตัวโอ้ยอ้วตัวเอาสดสดพี่น้องมื้อสดผักกับผักแก้มจากสวนพี่น้องผักชีผักชีสร้างเอาผักชีสร้างนะครับผักกระเดาเด้ผักกระเดาบ่ได้ลวกพี่น้องเอาแบบนี้โลดกับผักกาดกับบักเขือแหน่บักมะระนำมาใส่กับข้าวร้อนๆเบิ่งโอ้ยร้อนอีหลี <laughs> โอ้ยเอาไว้ทั้งลุ่มพี่น้องเบิ่งไอตวดๆอยู่พี่น้องมามาอืมซ้ำได้น้อบาดนี้ข้าวร้อนๆพริกหน่วยมากัดนำเอาจ้ำแซ่แก่ก็สดอืมร้อนครับอืมพู้นน่ะโอ้ยขมอำลำครับต้มเปื่อยๆพี่น้องแซ่บคือกันเดะอืมป๊าดผักนี่พี่น้องกำลังอืมป๊าด <coughs> ถืกบักพริกหน่วยสะเดิดคือกันตัวนี้ <laughs> จ้ำแซ่ แจ่วกุศลนี่คือหมายความว่า บ่ต้องซดก็ได้พี่น้อง โอ้ย มันส่วนผักกาดหินกับผักกะเดา ใส่กับลาบปลาเด้ โอ้ จัดก่อนเนาะพี่น้องจักมื้อ ถ้าต้มบ่เปื่อยพี่น้อง บอกเลยว่า บ่เป็นตาหยำ อื้อหือ แซ่บดีพี่น้อง แซ่บหม้องใดพี่น้อง ยำยำกรุบกรุบ <laughs> คันมันต้มบ่เปื่อยเนาะ คือสภาพว่า คือกินยางในรถเนี่ย อืม บรรยากาศในมื้อแลง ฟังเสียงนกเขาขันไปนำ มีเทื่อหนึ่งพี่น้อง กินอันนี้ล่ะ กินไปกินมาจับไปจับมาเอ้า มีฮอดลูกแม็ก ติดอยู่ในนี่ ลูกแม็กบ่พอ มีฮอดหมากเบ็ดบาดนี้ห่วย <laughs> แนวนี้ก็มี อืม ผักนี่กำลังพอดี อืม หมุมใส่หมุมใส่พี่น้อง <laughs> ปลาเขาได้บัดนี้ เอาแต่แนวกิน <laughs> ดำแต่แซ่บ อืม เห็นบ่ ใส่แบบบ่ขาดสาย <laughs> ตอนนี้บ่าวท้าวไต่ไฟพี่น้อง บ่ไต่ไฟบ่แล้ว เริ่มมืดมาแล้ว เห็นไหมว่าแป๊บเดียว อืม ขย้อนว่าแบบว่าต้มจนเปื่อย ถ้าต้มบ่เปื่อยนี่แห้ง ยำแน่งๆ อืม ไว้ใส่ให้มันเบิดพี่น้อง อืม ยับง่ายใจสวย ข้าวกะจกยาก เพราะว่าหยัง มันฮ้อน <laughs> เอ้า เรียบร้อย จนค่ำจนมืดพี่น้อง มืดส่ำหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่าวท้าวไต้ไฟ ไต้ไฟไว้นะครับ ไต้ไฟไว้ตั้งแต่เริ่มถ่ายพู้นล่ะพี่น้อง ไต้ไฟไว้ทางนี้ ส่องมา เอ้า บรรยากาศในมื้อแลงอาจสิบ่สดใสปานใดนะครับ อาจสิเป็นครึ้มๆ เป็นมืดๆ นะครับ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ลมนะครับ มื้อนี้บ่ลม อากาศก็บ่เย็น ซุมื้อที่ผ่านมาก็มีเย็นแหน่ มีลมแหน่ ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสู่ช่วงของหน้าหนาวนะครับ บางหม่อง อ่า ข้าวนะครับ ข้าวดอนี่เกี่ยวแล้วนะครับ มันก็สิมีข้าวกลางกำลัง กำลังก้ม และก็ข้าวงันกำลังสอดนะครับ บางหม่องเพิ่นกองอัน กองน้ำนะครับ หรือว่าเป่งน้ำ เอาอันโต่งเขียวไปใส่นำท่อหรือว่านำถางนา อันผู้จอบก็อย่าสู่จอบเลยเด้อพี่น้อง อันแปลว่าไปหาลักของเขาเจ้าอะ <laughs> อันเป่งไว้นะครับ เป่งไว้ แต่ว่ามันอยู่ไกล ไกลเพิ่นก็ไปจอบนะครับ อันเจ้าของนาเพิ่นก็ได้ ไกลเพิ่นก็สิเมือเบิ่งเมือจอบเอา แต่ว่ามีเจ้าของเพิ่นไปเอาก่อน เจ้าของที่บ่แม่นเจ้าของ <laughs> อย่าไปหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ อ่า อีกอันหนึ่งนะครับ บ่าวท้าวบ่ได้เล่นเด้อพี่น้องเด้อ อันต๊อกๆนะ อ่า พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็ว่าอยู่ ติดตามเบิดสู่ทางว่าซั่น หนึ่ง สอง สาม เอ้า บ่าวท้าวบ่ได้เล่นเด้อ <laughs> มี Facebook Fanpage กับช่อง YouTube นะครับ ที่บ่าวท้าวลงเองนะครับ พี่น้องก็ถามอยู่ว่า เอ้า เจ้าเซาเฮ็ดแล้วบ่ว่าซั่น บ่เห็น บ่เห็นมันเด้งมานะครับ บ่เห็นอันมันมาคือเก่าเพิ่นว่า ฮึ บ่าวท้าวก็เฮ็ดซุมื้อบ่าวท้าวว่า อืม คันซั่นก็ค้น เข้าค้นหาเอาบ่าวท้าวว่า <laughs> เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ